สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆครับผม6 โมงเกือบที่โมงครับแต่ว่าตะเวนขึ้นแล้ว วันนี้พาพี่พาน้องออกมาหาต่อนกเขายังเขาครับ มาทางจ่ายโคกครับผม มาทางจ่ายโคกครับพี่น้อง <coughs> นกป่าหลายอยู่ครับ พวกดูพวกนี้ ทางคุณกับทางหลังผม แตกดูสดด้วยครับ เดี๋ยวหาต้นไทรครับพี่น้องเป็นยังไงค่อยลุ้นค่อยติดตามมือเหนียวมาสองตัวครับ เอาเบอร์หนึ่งในไข่คือปีโป้ ครับเลมอนครับผมปีโป้เบอร์หนึ่งครับเลมอนเบอร์สอง เป็นไงค่อยลุ้นค่อยติดตามมันครับพี่น้อง ครับพี่น้องในต้นไทรแล้วครับ ปีโป้ใส่กบดูหน่อยครับ ส่วนเลมอนเข้าไปใน ฝาก อุ้มหนีไปหน่อยหนึ่งครับ กันโยนนะครับ นกปลาแตกสดๆเลยพี่น้อง เป็นไงค่อยลุ้นค่อยติดตามมันครับผม ครับพี่น้องมาที่ใหญ่ต้นครับ มันมีตัวเขา ไปห่วมต้นครับมีแต่เจิดไปเจิดมาครับ นั่งเบิ้งอยู่นี่ต้นนี้ เขามาดีครับเดี๋ยวผมจะย้ายมาต้นนี้ นะครับกับต้นข้างหลัง อู้ เป็นจังไงค่อยลุ้นค่อยติดตามมันครับ เอาเลมอนเปลี่ยนต้นครับพี่น้อง นี่ครับ กก โพขางกกตาลนี่ครับ เป็นไงค่อยลุ้นค่อยติดตามมันครับผม พี่น้อง บ่แม่นเซ็ตบักเลมอนหรอบ่ครับ ผมใส่แล้วผมย่างอ้อม ไปย้ายปีโป้ไปพุ่น ได้ยินเสียงคู่อยู่สองรอบครับ เราเงียบ เมื่อกี้กับคู่กันนี่แล้ว เฉพาะเลมอนครับ สไตล์เลมอนก็คือ ถ้านกตีงนี่ก็คือ คู่ครับผม ตอนนี้ เงียบ ถ้าพวกนี้จะเข้ากันครับพี่น้อง มามันสิคู่กันอีกจักรอบสองรอบบ่ พี่น้อง น่าสิแม่นล่ะครับผมว่า มันครับคู่เดียวอยู่คู่เดียว นี่ครับกกตาล นั่นครับคู่เดียวคู่เดียว ที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งครับพี่น้อง เห็นครับ
ไปกับพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ใช้เวลาบ่พอ เอาว่าง 10 กว่านาทีนี่ครับ เพราะว่าผมย้ายไป ก่อนที่ย้ายไปมันไปสู้กันอยู่หั่นล่ะ เดี๋ยวไปใกล้ต้นเดี๋ยวถ่ายอีกทีนึงนะพี่น้อง เรียบร้อยครับผม พับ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 แล้ว เมื่อกี้พวกมันสา มันมาจับอยู่นี่ เขียกใส่เลม่อนอีกทีนึงครับ นี่ โคกหน่อย นกอย่างน้อเนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาลงมาให้เบิ่งครับพี่น้อง นั่นครับ น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เจ้าเลม่อน มานี่แล้วครับพี่น้อง ใหญ่มาก พอถ้าแป๊บเดียวครับ ผมไปใหญ่เจ้าปีโป้ พอถ้าว่าข้าวได้ยินเสียงสู้กันครับ เดี๋ยวมันมาสู้กันอยู่นี่ตอนแรก ผมเลยย้ายมาใส่ตัวนี้แหละครับ ต้นโพธิ์ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปปลดอยู่รถพุ่นแล้วครับพี่น้อง ครับ เบิ่งตัวนำกัน ครับ เดี๋ยวปลดมาเบิ่งครับพี่น้อง เมื่อกี้ผมฟังเสียงนก เสียงนกแตกสวดๆ อยู่ครับพี่น้อง หลายกันครับพี่น้อง มันได้กินข้าวครับ มันก็ได้หาวครับ เรียบร้อยเจ้าเลม่อนครับพี่น้อง <coughs> นี่ครับผลล้น ปลายแหลมครับ ปลายแหลมเพิ่นว่าน่าจะเป็นตัวนกผู โตบ่ยีปานใดครับพี่น้อง นกโตบ่ยีปานใด มาแล้วครับพี่น้องเอ้ยเช้านี้แต้มแรก นี่ครับตะเกียบแข็ง ตัวผู้แน่นอนครับ ตัวผู้แน่นอน52 เซน ขนขาวนี่มันยังครับพี่น้อง เห็นบ่ เส้นนี้ขนขาวมันบัวเต็มบ่พี่น้อง ผมก็เบิ่งบ่เป็น เบิ่งตัวน่าจะเป็นคุกสองกุกครับพี่น้องผมว่า แม่นบ่พี่น้องว่าบ่ หัว สองผัก <coughs> เม็ดที่ครับพี่น้อง เม็ดข้อลายข้อที่ ลายสนับปีบกะ ที่ดีครับพี่น้อง ที่ดี มันห่าวคักโพดหมดเสาครับพี่น้องตีกัน อยู่ต้นนั้น อ่ะมันแข็งพี่น้อง แข็งครับ ขา เล็บกะนี่ โอ้ครับพี่น้อง นกอะ ว่าได้มีอายุปานใดครับ เบิ่งจาก แข้งแล้วครับพี่น้อง หาเทียนซอ <coughs> บ่มี แต่ก็ถือว่า หมานคือเก่าพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ครับ มีขนหนวดแมวครับ ขนแมว อยู่งอน ครับผม โอเคครับ หมานละเจ้าเลม่อนน่ะ เอามอนเอา มา มอน มอน ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับ เพื่อเป็นกำลังใจ คนทำคลิปครับผม โดนๆผมสิมีคลิปให้ลง <laughs> ให้พี่น้องได้เบิ่ง รับชมกันนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็หมานครับผม เลม่อนหมาน ว่าเดี๋ยวขึ้นมาอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ